สวัสดีครับผมบูครับช่อง otaku_blue นะครับผมในคลิปนี้เราก็จะมารีวิวและแนะนำมังงะแนวเลิฟคอมเมดี้ระหว่างคนกับเมดฉลามนั่นเองนั่นคือเมดฉลามปาฏิหาริย์รักครับผมหรือชื่อญี่ปุ่นนั่นก็คือ Nagisa no Shark Maid นะครับผม ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยลิขสิทธิ์เนี่ยเป็นของ phoenixnext นะครับผมนะซึ่งเป็น LC ใหม่ เลยนะครับผม ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจบ2เล่มนะครับผมในไทยตอนนี้มาแค่เล่มเดียวนะครับผู้แต่งคือเทรุยะนะครับผม นะ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาดู รายละเอียดภายนอกกันนะครับ ราย ละเอียดภายนอกเนี่ยคือต้องบอกก่อนเลยว่า ปกเนี่ยเป็นปก มันนะครับผมนะไม่ใช่ปกด้านนะ คือ ภาพรวมของดีไซน์ปกเนี่ยคือมันดูแบบเรียบๆนะครับผมนะตัวเด่นก็คือตัวละครหลักกับนกนะครับผมนะคือบอกเลยว่า ลายเส้นถือว่าใช้ได้นะครับผม นะอันนี้ก็จะเป็น ด้านข้างนะครับผมนะก็จะมีชื่อสำนักพิมพ์ชื่อเรื่องรูปอาร์ตตัวละครแล้วก็ มีชื่อผู้แต่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้างล่างหน้าหลังข้างล่างเลย นะครับผมนะอันนี้ก็เป็นหน้าหลังนะครับผม ซึ่งเรื่องนี้เป็นมังงะปี 2023 นะครับผมนะเป็นมังงะถือว่าใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่ญี่ปุ่นเลยนะอันนี้คืออ้างอิงจากปีที่ญี่ปุ่นที่ตีพิมพ์ครั้งแรกเลยนะครับผม นะ แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องแรกของผู้แต่งคนนี้ด้วยที่แต่งนะครับผมนะ เพราะเรื่องที่ผ่านมาเขาวาดรูปประกอบให้นะครับผมจากที่หาข้อมูลมานะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องย่อกัน โมโตรุเป็นเด็กหนุ่มโดดเดี่ยวเดียวดายเนื่องจากสูญเสียพ่อแม่ไปในอุบัติเหตุด้วยเหตุบางอย่างทำให้มีเมดสาวแสนน่ารักคนหนึ่งมาอาศัยอยู่กับเขาชื่อของเธอคือโคซาเมะเธอคอยอยู่เคียงข้างวาตารุตั้งแต่เขายังเด็กโดยที่มีรูปร่างหน้าตาไม่เปลี่ยนแปลงไปแม้แต่เล็กน้อยณท่าเมืองท่ามกลางฤดูร้อนอันเรียงรายไปด้วยชาวประมงหรือที่เรียกว่าฟุนายะ เรื่องราวความรักเกี่ยวกับการตามหาความรักนิรันดร์ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับผม ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคือบอกเลยว่ามันน่าอ่านมากเลยนะ แต่ราคาปกนะค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงนะครับผมนะคือราคาปกเนี่ยคือ175 บาทนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะแรงเลยนะ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูรายละเอียดภายในกัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปกในนะผมก็จะเป็นชื่อเรื่องแล้วก็มีเจ้าแมวนะผมนะชื่อผู้แต่งนะแล้วก็ตกแต่งด้วยเกี่ยวกับทะเลและหมู่บ้านนะผมนะขาวฟ้านะ และข้างก็จะเป็น อย่างนี้ นะครับผม นี่ก็เป็นด้านหลังด้านหลังก็จะเป็นเป็ดแทน นะ เปิดมาหน้าแรกก็จะเป็น ภาพสีนะครับผม นะเปิดมาก็จะเป็นภาพสีเลยนะครับ และเป็นภาพสีกระดาษมันด้วยนะไม่ใช่แบบกระดาษธรรมดา นะครับผม มาพูดถึงเรื่องของลายเส้นเรื่องนี้นะผมบอกเลยได้เลยว่าคือลายเส้นเรื่องนี้ทำมาค่อนข้างที่จะ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ภาพชัดไหมวะ คือ ภาพประกอบลายเส้นแล้วนะผมมองว่ามันใช้ได้แล้วก็สุดยอดมากเลยนะ คือมันเป็นลายเส้นที่ มีความใส่ใจนะครับผมนะไม่ได้ทำแบบลวกๆนะคือคะแนนลายเส้นนะผมให้เป็นเต็ม10เลยแล้วกันนะครับ ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยคือได้มีโอกาสอ่านจนจบแล้วนะผมนะจากในเว็บไซต์นะแต่มันไม่ถูกลิขสิทธิ์นะผมไม่ซีนะผมนะผมไม่ได้เรื่องมานี้เพราะการที่เราจะหาข้อมูลบางเรื่องเนี่ยว่าเป็นยังไงนะคือเราก็ต้องลองหาในเน็ตก่อนเผื่อจะมีใช่ไหมเราก็ลองอ่านนะครับผมมองว่าวิธีนี้มันก็เป็นวิธีหนึ่งที่ในเลือกในการตัดสินใจในการซื้อได้ดีนะผม นะ จากที่ได้ลองอ่านดูแล้วเนี่ยคือ อ่านทั้งเล่มจริงแล้วก็ในเน็ตนะเล่มต่อเนี่ย คือบอกเลยว่าเนื้อเรื่องเนี่ยคือสุดยอดมากๆนะคือชอบมาก นะครับผม คือเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้เห็นพัฒนาการ ของคนที่ไม่รู้จักความรักเลย แต่ต้องมาเป็นสามีภรรยากันอย่างเงี้ยคือมันก็ค่อนข้างที่จะนุ่มฟูดีนะครับผมนะเนื้อเรื่องเนี่ยให้เป็นเต็ม10เลยนะ คือบอกเลยน่าสนใจมากเรื่องนี้นะครับ แต่ถ้าให้มองแบบภาพรวมนะคือ ลายเส้นกับเนื้อเรื่องเนี่ย ถือว่าไปด้วยกันได้ดี นะครับโดยเฉพาะลายเส้นที่แบบสวยมากนะ คืออาจจะไม่ได้ <coughs> แบบหวือหวาเวิร์ดเวอร์แต่มันคือลายเส้นแนวเลิฟคอมที่ถือว่าอ่านรู้เรื่องนะครับผม นะองค์ประกอบอะไรวาดมาได้ครบและตัวละครวาดมาได้ไม่เผา นะถือว่าสวยงามอยู่ตลอดทุกฉากนะครับผม ทีนี้เป็นความหายากนะครับผมนะ ความหายากของเรื่องนี้ต้องพูดเลยว่าเป็น เรื่อง LC มาใหม่นะเหมือนกับมารอบเดือน มิถุนาหรือกรกฎานี่แหละ เพราะมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมนะ ก็อาจจะหาได้ง่ายนะผมนะตามร้านมังงะนะผมน่าจะมีขายอยู่แล้วนะครับแต่ส่วนในเรื่องของราคาเนี่ยที่ต้องพูดเลยว่าอาจจะแรงนิดนึงนะแต่ก็ต้องทำใจนะผมนะแลกกันมากับคุณภาพที่ดี นะครับของสำนักพิมพ์นี้ด้วยก็เป็นเรื่องปกตินะก็ถ้าใครสนใจที่อยากได้เรื่องนี้แต่ไม่สามารถหาซื้อทางร้านได้หรือว่าไม่มีร้านที่อยู่ใกล้นะครับผมนะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ www.phoenixnext.com นะครับผมนะหรือถ้าใครที่มีร้านอยู่ใกล้ๆหรือว่าสามารถสะดวกไปซื้อเนี่ยก็ลองไปหาดูกันนะครับผม นะ ต่อมาเป็นความคิดเห็นส่วนตัว นะครับความคิดส่วนตัวเนี่ยคือต้องพูดก่อนว่าเรื่องนี้ เป็น มังงะ ที่ราคาแรงอย่างที่พูดไปตลอดที่ผ่านมา มันเป็นเรทราคามังงะที่ถือว่าสูง นะครับผมนะแต่ แลกมากับ คุณภาพของการตีพิมพ์ในไทยที่ถือว่า the best นะผมนะไม่แย่เลยนะครับ และ เนื้อเรื่องของเรื่องนี้อันนี้อิงเข้าเนื้อเรื่องเลยนะเนื้อเรื่องลายเส้น ตัวละครภาพประกอบอะไรพวกนี้คือองค์ประกอบภาพรวมคือมันทำมาได้ดีมากๆนะผมนะอาจารย์เขาวาดได้ดีมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเรื่องนี้จบแค่2เล่มเท่านั้นนะครับถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่น้อยมากนะครับผมนะเป็นเรื่องที่น้อยมากๆเลยนะ แล้วก็เป็นเรื่อง หนึ่งที่น่าเก็บเช่นเดียวกันสำหรับคนที่เป็นสายเลิฟคอมนะผมนะแล้วก็เป็นแบบพวก รักต่างเผ่าอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งบอกเลยว่าอันนี้แค่เล่มแรกนะเล่มแรกคือเนื้อเรื่องก็อาจจะชิลๆสบายๆแต่เล่ม2นี่บอกเลยว่าเข้มข้นขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเนี่ยคือตอนนี้ก็รอเล่ม2อยู่นะคืออยากจะอ่านแล้วนะ นะครับคือต้องพูดเลยถ้าคุณชอบแนวเลิฟคอม ชิลๆสบายๆคอมเมดี้อย่างเงี้ยคือเรื่องนี้แนะนำเลยนะผมนะเมดฉลามปาฏิหาริย์รักนะผมนะหรือชื่อภาษาญี่ปุ่นก็คือ Nagisa no Shark Maid นะครับผมนะสำนักพิมพ์ฟินิกผู้แต่งเทรุยะนะผมนะถ้าใครสนใจก็สามารถไปหาซื้อหาจับจองกันได้นะครับผมนะหรือว่าไม่สะดวกก็สามารถสั่งซื้อที่ www.phoenixnext.com นะครับผม นะ แล้วก็บอกเลยว่าเรื่องนี้ถ้าคุณซื้อมา แล้วคุณชอบบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องอ่านซ้ำอ่ะคือมันสนุกนะครับผมนะแต่ตอนนี้ก็รอเล่ม2กันไปก่อนนะครับผมนะน่าจะมาเร็วๆนี้หรือเปล่ารอบเดือนหน้าอาจจะมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมนะแต่รอบเดือนนี้ประกาศแล้วนะครับรอติดตามใน ช็อตละกันนะเดี๋ยวอาจจะลงนะครับผม คือบอกเลยเรื่องนี้ น่าซื้อ น่าเก็บ น่าอ่านนะครับผมนะบอกเลยว่าองค์ประกอบภาพรวมคือเนื้อเรื่องดีมากลายเส้นสวย นะครับผมน่าซื้อน่าเก็บน่าอ่านอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ